เดี๋ยวเราจะมา สาธิตการตั้งค่านะครับของ รถที่จะต้องใช้อุปกรณ์ Canbus นะครับผมเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็ให้เรามาตรงนี้นะครับกดตรงที่การตั้งค่านะครับผม กดการตั้งค่านะครับแล้วก็เลื่อนนะครับ การตั้งค่ารถยนต์นะครับ แล้วก็การตั้งค่าเพิ่มเติมครับ ใส่รหัสนะครับ1 2 3 4 5 6ตกลงครับผม พอมาตรงนี้เราก็มา ตรงนี้ครับเลือกรุ่นรถนะครับ เลือกรุ่นรถนะครับ กดเข้ามานะครับ กดเข้ามาเราก็จะเห็นนะครับเขาให้เลือกการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Canbus นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า Canbus ของเราเป็นรุ่นอะไรนะครับผมนี่ครับวิธีดูนะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ครับ ถ้าอันนี้ก็จะเป็น Simple Soft นะครับก็ให้กดนะครับตรงนี้เลย นี่ครับเห็นไหมครับ4อันนี้ครับเห็นไหม Simple Soft เราก็กดครับผมปึ๊บ พอกดปึ๊บนะครับเราก็เลือกรุ่นรถที่เรากำลังจะติดตั้งนะครับ อย่างอันนี้ผมติดตั้งรถ Ford นะครับก็จะ เลือกนะครับเป็น Ford เดี๋ยวนะครับ Ford นะครับผมFord นะครับพอเราเลือกยี่ห้อรถนะครับมาเลือกรุ่นรถครับ อย่างนี้ผมใส่ Ford นะครับก็จะเป็น Ford 2000เดี๋ยวนะครับ2015นะเดี๋ยว Ranger 17 18นะครับนี่ครับ กดครับ พอกดเสร็จนะครับเราก็กดตรงนี้ต่อนะครับปึ๊บ โอเคครับ โอเคครับ กดโอเคอย่างเดียวครับตอนนี้ การตั้งค่านะครับเราต้องเปิดเน็ตด้วยนะครับผม ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ถึงจะเป็นการตั้งค่าที่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ เดี๋ยวช่องรอนะครับนี่ครับคืออุปกรณ์ Canbus นะครับที่เวลาเราซื้อชุดหน้ากากนะครับมันก็จะมีมาให้นะครับแต่ละรุ่นนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนครับว่า Canbus ของเราน่ะคือรุ่นอะไรนะครับ อัปเดตอยู่นะครับ พอขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับผม เราก็มาดูครับเห็นไหมจากหน้าจอที่มันไม่มี การตั้งค่ารถยนต์นะครับของการเชื่อมต่อมันก็จะขึ้นมาให้เรามาตั้งเชื่อมกับตัวรถนะครับ นี่ครับวิธีการตั้งค่าของ Canbus นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันอีกคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ